ได้ข่าวว่าวันนี้รับเวรับเคสหนักเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้เธอทำได้ดีมากเลยนะ พี่ภูมิใจในตัวเธอ
ค่ะ
แล้วนี่รับเวรดึกเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีวันนี้คนไข้หลายมีคนไข้หลายเคสค่ะเลยต้องดูแลใกล้ชิดค่ะ
อ่ะนี่กาแฟ คนเก่งแบบเธอควรได้รับอะไรพิเศษหน่อย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูมีของหนูค่ะ
อย่าเกรงสิ มีอะไรให้ช่วยก็บอกพี่ได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูขอไปเช็คคนไข้ต่อก่อนนะคะขอตัวนะคะ
หมอคะต่อเนี่ย
เห็นค่ะมีข่าวเยอะมากเลย
เอ๊ะทำไมวันนี้หมอเงียบแปลกๆคะ หมอเป็นอะไรไปคะ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจค่ะ
เป็นอะไรไปคะหมอทำไมไม่สบายใจ
คือว่ามีหมอคนหนึ่งค่ะมาลวนลามฉันค่ะ
ฮะ แบบไหนคะ
แบบบางทีก็มาจับเนื้อต้องตัวมาลูบไหล่อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่ชอบเลยค่ะ
ใครคะเนี่ย
เครียดสุดๆค่ะ
ใครเหรอคะ
หมอการค่ะ
หมอการเหรอคะ หมอการเขาเป็นคนใจดีนะคะ ฉันว่าถ้าเราไม่ถูกกันเราก็ลองไปคุยกันไหมคะ
ค่ะ
งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ หิวมากเลย ไปค่ะ เออเดี๋ยวเชิญคุณหมอนั่งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันไปซื้อข้าวให้ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
พี่ขอนั่งด้วยคนสิ
ได้ค่ะ
เธอรู้ไหมพี่ชอบเธอมากเลยนะ มันคงจะดีถ้าเรารู้จักกันมากกว่านี้
ขอโทษนะคะแต่หนูคิดกับพี่แค่พี่น้องค่ะหนูไม่ค่อยสบายใจที่พี่มาแตะเนื้อต้องตัวหนูค่ะมันคงจะดีกว่านี้ถ้าเราเว้นระยะห่างกันสักนิดนะคะ
แต่เราชอบแต่พี่ชอบเรามากจริงๆนะ
หนูไม่ได้ชอบพี่ค่ะถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็อย่าคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
หมอคะ นี่ค่ะที่ถ่ายคลิปไว้ พี่ว่าเขาทำเกินไปนะคะแบบนี้ เราทำไงกันดีคะ
เราจะไปแจ้งที่ไหนได้บ้าง
พี่ว่าเราไปบอกผอเลยไหมคะ ให้เขาจัดการไปเลย เราก็มีหลักฐานนี่คะ จะกลัวอะไร
ก็ได้
ไปค่ะ ไปหาหมอกันค่ะ
อยากสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือพอดีมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบอะค่ะ เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ มีหมอคนหนึ่งมาทำแบบจะมาแต่เนื้อต้องตัวค่ะ รู้สึกไม่ชอบเลยหมอการค่ะ
ใครจ๊ะ แล้วเรามีหลักฐานหรือว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ในการคุกคามไหม
พอดีว่าคุณพยาบาลเนค่ะ เห็นเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็ได้บันทึกคลิปวิดีโอไว้ค่ะ
นี่ค่ะผอเชิญดูเลยค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกหมอการมาตักเตือนเนาะ จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ
ขอบคุณค่ะฝากฝากด้วยนะคะ
อืมทำดีมากค่ะหมอไปค่ะ
ฮัลโหลหมอการ สิ่งที่ได้จากการสถานการณ์ข้างต้นนะคะ ก็คือทำให้เราได้ตระหนักถึงปัญหาการคุกคามทางเพศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่เราคิดว่าจะปลอดภัยแล้วก็ยังมีเหตุการณ์การคุกคามทางเพศเกิดขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเฟดตัวออกมาจากสังคมแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ